ปรับโปรแกรมใหม่นะครับ ก็ฝึกอกหกท่ามหาปลัยนะครับ ซึ่งก็คือ ท่าแรกนะครับ ก็ผมให้เอาน้องนะครับ ก็คือทั้งที่เราฝึกมานะครับ สี่ถึงห้า เดือนน่ะ ก็คืออยากให้น้องทดสอบแรงระเบิดดูนะครับ ของการฝึกอกว่า เพิ่งปลดล็อกท่าอ่าเพิ่งปลดล็อกท่า dip single dip แล้ว dip ถ่วงน้ำหนักได้แล้วนะครับ แต่พอมาวิดพื้นปรบมือนะครับ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีแรงท่าผิดก้นโด่งอิริยาบถโด่งหมดต้องมาปรับ position ใหม่นะครับ ซึ่งก็คือผมจะอธิบายว่า ทำไมนะครับอ่าทำไมนะครับก็คือ เรา dip ถ่วงน้ำหนักได้แล้ว แต่พอมาวิดพื้นปรบปรบมือที่ว่ามันใช้น้ำหนักตัวเองเป็นแรงต้านอ่ะทำไมมันยากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายว่ามันเป็นการฝึก ก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อเขาเรียกว่ากลุ่มกล้ามเนื้อแรงระเบิด ก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อ fast twitch อะที่เขาเรียกว่ากระตุกเร็วนะครับ ซึ่งปกติเราฝึกกันเฉพาะ tempo จังหวะแบบว่าขึ้นลงเป็นจังหวะใช่ไหมครับ แต่ว่าการฝึกกล้ามเนื้อเราก็เคยชินกับสิ่งนั้นๆ แต่เมื่อคือเราฝึกอะไรแบบเป็นแรงระเบิดเร็วๆอ่ะ ก็คือเราไม่เคยได้ใช้กลุ่มกล้ามเนื้อ fast twitch นะครับอ่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ากลุ่มกล้ามเนื้อนี้มันจะต้องใช้แรงระเบิด และมันจะต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงด้วยนะครับ ซึ่ง มัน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 เป็นเรื่องปกตินะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรที่เราไม่เคยฝึก เอาง่ายๆนะครับ เหมือนกับคนไม่เคยฝึกวิ่ง sprint อะ อาจจะวิ่งวิ่งแค่โซนสองอ่า ไม่ว่าเขาจะไปวิ่งห้ากิโลสิบกิโลมินิกิโล หรือว่าสิบกิโลก็ตาม แต่เขาก็วิ่งแบบวิ่งแบบแค่เข้าเส้นชัยอ่ะแค่เข้าโซนสองแบบเนี้ยก็คือฝึกแค่เข้าเส้นชัยก็คือถือว่าเขาประสบความสำเร็จอ่าตามเป้าหมายเขา แต่เมื่อเขาก็คืออยากต้องการที่จะทำเวลานะครับ เขาก็จะมีการฝึกพวก interval อะไรแบบเนี้ย การฝึกแบบ เอช ไอ ที อะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะทำให้เขานะครับก็ต้องฝึกความเร็ว ความเร็วมากขึ้นนะครับ ฝึกความเร็วมากขึ้น เขาไม่เคยฝึกอะไรที่ว่า ก็คือเร็วๆมาก่อนนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติอ่าเข้าใจยังอ่าน้องน่าจะเคลียร์แล้วนะครับ กล้ามเนื้อกลุ่มพวก แรงระเบิดนะครับ มันไม่เคยถูกใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ ก็ก้นยังโด่งอยู่นะครับ ก็ดีกว่าเดิมนะ อ่าก็คือคลิปที่แล้วผมได้ทำโพสตอนเช้าดีกว่าเดิมนะครับอ่าก็คือตอนนี้ก็คือก้นไม่โด่งแล้ว ก็คือเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดนะครับ ว่าจะทำยังไงให้เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ หลังแอนตรง ดันขึ้นตัวตรงอ่ะลงมาตรงหลังก้นนี่ก็คืออ่า perfect มากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาปรับนะครับ อีกไปก็ฝึกประมาณสัก สามถึงสี่ สัปดาห์ก็น่าจะ perfect นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับ เราให้ทดสอบท่าวิดพื้นปรบมือไปแล้วนะครับ ของท่าแรกนะสองถึงสามรอบนะครับ แล้วก็มาดูท่าแรกจริง ๆ กันเลยนะครับ ท่าแรกจริง ๆ เรานะครับ ก็คือท่า single dip dip bar เดี่ยวนะครับ ซึ่งก็ ก็คือถ้าถ้าเราเราไม่นับถ้าเราไม่นับทดสอบก็คือวิดพื้นปรบมือนะครับ เราจะฝึกกันทั้งหมด ห้า เซต แล้วก็เป้าหมายของเรานะครับ ฟังนะครับ เป้าหมายของน้องเขาก็คือจะต้องฝึกท่าละ สิบ เซตนะครับ ฝึกกันทั้งหมด ห้าสิบ เซตนี่คือเรื่องจริงนะครับ อ่าหลายคนบอก ก็คือเฮ้ยฝึกกันห้าฝึกกันท่าละ สิบ เซต ห้าสิบ เซตเลย ก็คือการฝึก bodyweight นะครับ ผมจะอธิบายนะครับว่าฝึก ก็คือมันไม่ได้เป็นเรื่องมหัศจรรย์อะไรนะครับ แค่ฝึกท่าละ สี่ เซต ผมถามหน่อยครับ ฝึก bodyweight ก็คือใช้น้ำหนักตัวเองเป็นแรงต้าน ผมยกตัวอย่างท่าวิดพื้นนะ ก็คือ tension นะครับ มันยังกระตุ้นไม่ไม่พอเลย น้ำหนักก็น้อยนะครับ progressive ก็ไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้การฝึก bodyweight นะครับ ก็คือคุณไปฝึกแค่ท่าละสี่เซตแบบนี้ ก็คือวิดพื้นนะผมถามหน่อยครับ คุณต่อให้คุณหมดแรงจริงมันไม่ทันได้กระตุ้นกล้ามเนื้อเลย เดี๋ยวคุณไปเปลี่ยนอีกข้างแล้วอะ เออ ก็คือเอายกตัวอย่างนะครับ คุณฝึกวิดพื้นอะสี่เซตแบบนี้หมดแรงเซตไม่ทันกล้ามเนื้อไม่ทันได้กระตุ้นเลย เดี๋ยวคุณไปฝึกท่า diamond push up อีกแล้ว ก็ฝึกกันสี่เซตแบบคือมันไม่ตอบโจทย์มันเหมาะสำหรับคนใหม่ๆนะเออได้อยู่สี่เซต ห้าเซตอะไรได้ดู แต่เมื่อเราฝึกกันสามเดือนสี่เดือนแข็งแรงแล้ว คุณจะมาฝึก bodyweight อ่ะสี่เซตมันไม่ได้แล้ว ผมบอกเลยว่า สิบเซตอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องปกติสำหรับคนใหม่ๆอ่ะที่ไม่เคยก็คือผ่านการมีซิกแพคอ่ะเขาจะมองโอ้ยท่าละสิบเซตเลยเหรออ่าแต่ถ้าสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับ ฝึก bodyweight เขาจะรู้ว่าสิบเซตมันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะครับ ซึ่งผมจะ ก็คือจะให้อธิบายให้คุณคุณดูนะคุณเคยเห็นนักเพาะกายช่วง lean ไหมครับ คุณเห็นไหมครับใช้เขาใช้น้ำหนักน้ำหนักที่น้อย ก็คือใช้จำนวน rep เยอะๆจำนวนเซตเยอะๆนะครับ เป้าหมายก็คือเขาต้องการ lean บางท่า คือเขาฝึกท่าละสิบเซตเลยนะอ่าที่ผมหาความรู้มานะครับ ช่วงเวลา lean อ่ะของนักเพาะกายที่จะขึ้นเวทีเขายังฝึกท่าละสิบเซตเลย ซึ่งมันไม่ได้มหัศจรรย์เลย เมื่อเราแข็งแรงระดับหนึ่งแล้วอ่ามันอยู่ที่เป้าหมายนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบาย จะฝึกห้าเซตก็ได้ ถ้าหาน้ำหนักอะไรมาถ่วงนะครับอ่ะ ซึ่งการฝึก bodyweight สิบเซต คุณอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ นี่ก็คือเป็นเซตที่สองนะครับ ท่านี้ก็คือ single dip นะครับ ซึ่งผมบอกน้องเขานะครับว่า ก็คือเป้าหมายเราถ้าห้าท่านี้ก็คือ ท่าละ อ่าสิบเซตก็รวมห้าสิบเซตนะครับห้าสิบเซตนี่มีคนได้ฝึกแล้วนะครับ รุ่นแรกอ่ะสองคน รุ่นที่สามหนึ่งคนนะครับห้าท่าห้าท่าละสิบเซตห้าสิบเซตนะครับ ซึ่งก็ก็คือน้องก็ตอนนี้ต้อง up ตัวเองให้ได้ห้าสิบก่อน อ่ะ ต้อง up ท่าละไม่ต้องคิดมากท่าละสิบเซตครบครบเวลาตามจำนวนพักก็ใส่อ่ะฝึกฝึกฝึกหมดแรงครบเวลาตามจำนวนพักก็ใส่แค่นั้นไม่ได้มีอะไรมาก มันใช้เวลาไม่นานนะห้าสิบเซตฝึกกันแป๊บเดียวด้วยซ้ำผมบอกเลยอ่ะ แล้วก็ท่าที่สองนะก็คือท่า dip ถ่วงน้ำหนักนะครับอ่ะ เอาเราเราเราจะรู้ได้ไงเราจะควรถ่วงได้ยังไงอะไรแบบนี้ผมจะประเมินยังไงนะครับซึ่งก็คือผมก็บอกน้องแล้วว่าก็คือถ้ามันได้ประมาณห้า สิบห้าครั้งขึ้นไปตัวเปล่าอะซึ่งมันจะมีเกณฑ์วัดนะถ้าได้ยี่สิบครั้งคุณแข็งแรงแล้วคุณสามารถถ่วงได้แล้วถ้าไม่ได้สิบห้าครั้งขึ้นไปอ่ะ ก็สามารถที่จะถ่วงได้แล้วนะครับแต่ว่าสิบห้าครั้งนั้น ต้องอยู่ในบริบทที่ว่าคุณฝึกมา หลายอาทิตย์แล้วนะไม่ใช่ว่าคุณ ไอ เกินสิบห้าครั้งคุณอาทิตย์สัปดาห์นี้ คุณคุณ limit คุณได้สิบห้าครั้งบนนี้ตัวเปล่านะครับอีกอีกสัปดาห์หนึ่งเลยคุณไปถ่วงเลยไม่ได้คุณจะต้องฝึก จำนวนสิบห้าครั้งหมดแรงสัก สามถึงสี่ สัปดาห์ก่อนแล้วค่อยถึงจะค่อยถ่วงได้อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะก็คือท่าต่อไปก็คือ Diamond Push Up นะครับแล้วการหาน้ำหนักนะน้ำหนักนะครับก็คือให้หา rate ผมที่ผมดูนะ สิบครั้ง ก็คือมันมันน้อยไปนะครับสำหรับคนใหม่กล้ามเนื้อมันต้องฝึกความ endurance ต้องมีสิบสองครั้ง up ขึ้นสิบสองครั้งขึ้นไปนะครับถึงสิบห้าครั้งอะไรได้นะครับอ่ะเต็มที่ก็ไม่ควรเกินสิบห้าครั้งอะไรก็ได้นะครับ มันเป็นแค่เกณฑ์วัด guideline นะครับฝึกแบบ hypertrophy แต่ว่าเราเป้าหมายเราคือ hypertrophy ผสมผสานกับ endurance นะไอ้นี่คือคือสูตรคิดเองนะครับ ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับ โมมากเกินนะครับยังอยู่ท่าไหนวะ Diamond Push Up นะครับ ไอ้นี่คือท่าที่สามนะครับซีเบ้งเก้งเลยเห็นไหม หน้าทิ่มเลยนะก็คือหมดแรงจริงนะครับอ่า ท่าต่อไปก็คือท่า normal push up นะครับ วิดพื้นปกตินะครับอ่าแล้วก็ฝึกกันทั้งหมดเอาเป้าหมายสิบเซตอะ ไม่รู้นะปัจจุบันน้องฝึกกันเจ็ดหรือแปดเซตเป้าหมายสิบเซตนะครับสิบเซตนะครับ หมดแรงทุกเซตนะครับอ่า ตูวูโลกานะครับตูวูโลกานะครับ ตูว่าโลกู perfect นะครับเห็นไหมครับขึ้นสุดลงสุดนะครับ แกนกลางถูกล็อกนะครับ หลังไม่แอนไม่จ้วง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 กันนะครับ บางคนก็โยกมาแต่หัว มันผีเข้าทรงคนเคยเห็นไหมวิดพื้นมันทรงผีเข้าทรงอะโยกแต่หัวโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกนะครับ เอาท่าต่อไปนะท่าสุดท้ายนะครับนี่ push up นะครับวิดพื้นคุกเข่าคุณเห็นไหมครับจะเรียงลำดับตั้งแต่ท่ายากมาถึงท่าง่ายนะครับ อ่าไอ single dip dip bar เดียวท่า dip diamond push up อ่าแล้วก็ push up ปกติ normal แล้วก็มาท่าสุดท้ายก็คือนี่ push up นะครับห้าท่าห้าสิบเซตฝึกอกห้าท่ามหาปลัยนะครับแต่ว่าผมแค่ผมพิมพ์ไปว่าหกท่าเพราะว่ามันมีท่าทดสอบวิดพื้นปรบมือนะครับหนึ่งท่านะครับอ่ะ นี่ก็ นี่ก็คือห้าสิบเซตก็คือเรื่องจริงนะครับนี่ก็คือโปรแกรมนะครับฝึกอกนะครับมันฝึกกันแบบนี้จริงๆ body weight อ่ะ คุณไปฝึกอะไรบางคนไปฝึก สองท่าวิดพื้นกับ dip ท่าละสี่เซต แล้วเมื่อไหร่กล้ามเนื้อคุณจะพัฒนาฝึกแบบนั้นมาเป็นปีเป็นชาติก็ไม่ไม่พัฒนาหรอกครับปีมะเสงนู่นแหละนี่ก็ปีมะเสงก็จะถึงแล้วนะครับไม่พัฒนานะครับบอกเลย ซึ่งน้องก็รู้นะครับน้องเขาฝึกสามเซตมาตลอดชีวิตนะครับผมก็มาปรับให้คิดดูนะครับจากสามเซต เป็นสิบเซตอะ ห่างกันก็คือลิฟต์เลยครับแล้วก็ปิดท้าย cardio โซนสองนะครับ อะไรก็ได้นะครับเดาะบอลก็ได้เชือกก็ได้นะครับปัจจุบันน้องฝึกกับเดาะบอลกับเชือกนะครับ ทุกครั้ง เดาะฝึกกับเชือกก็ตั้ง limit ตัวเองครับ ห้าร้อยครั้งก็คือจบ ไปอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวก็แดกๆไปครับ นะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโปรแกรมฝึก ท้องนะครับเราไป challenge L-sit hold ให้ได้ เป้าหมายสามสิบวิแบบ perfect นะครับ ซึ่งผมบอกน้องแล้วว่าให้ฝึกกับก็คือบาร์บาร์ดึงข้อบาร์นิ่งปกติก่อนนะครับยังไม่ต้องไปฝึกกับ ยิมนาสติก ring ก่อนนะครับเมื่อได้สามสิบวิปลดล็อกก็เดี๋ยวค่อยไป challenge กับ ไอ้ห่วงนะครับ ห่วงยิมนาสติกก็ได้นะครับ